สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรักศาสตร์แห่งการดูดวง ด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracles แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง แม่หมออ่านทุกคอมเมนต์ดีใจมากๆ ชื่นใจมากๆแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจพลังงานคำทำนายส่วนบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description คลิปคลิปนี้ ขวามือใต้คลิปนะ สัญลักษณ์เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำคุณกดลงไป คุณจะเจอรายละเอียดนะในการติดต่อแม่หมอทางไลน์แล้วก็รายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่ไว้ใน description ใต้คลิปด้วยนะคะ การดูดวงโดยรวมแม่หมอพูดเสมอเลยนะว่าคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกลับกันได้นะระหว่างตัวตนของคุณกับใครคนนึง ก็อยากเพื่อนๆรับฟังแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่สิ่งที่เป็นพลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปทำนายดวงความรักสำหรับสถานะคนโสดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนโสดคืออะไรนะ จะได้เข้าใจตรงกันพลังงานจะได้แม่นยำและตรงมากที่สุด คนโสดก็คือ คนที่ ไม่ได้คุยกับใครทั้งนั้นนะ อยู่คนเดียว อืม ไม่มีจะชอบใครแอบรักใคร หรือว่าปฏิสัมพันธ์พูดจาพูดคุยกับใครที่เป็นในเรื่องความรักหรือว่าเพศตรงข้ามชู้สาวน่ะ ไม่มีเลยนะ นี่คือโสด โสดจริงๆ สอง ไม่ว่านะ คุณจะแอบชอบใครก็ตาม เขาอยู่ในใจคุณ คุณอาจจะชอบเขามาก คลั่งไคล้เขามากแค่ไหน แต่คนคนนั้นน่ะ ไม่เคยได้คุยกับคุณ ไม่เคยรู้หัวใจคุณ ไม่เคยมีการปฏิสัมพันธ์หรือการพูดคุยเชิงจีบ หรือว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นคนโสดนะจ๊ะ อ่า คนที่มีสถานภาพเหตุการณ์อย่างที่แม่หมอพูดไป คลิปคลิปนี้เป็นของคุณ อ่า วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Crystal Vision Tarot สิบ ใบ Line Slider Tarot สิบ ใบ Butterfly Oracle ห้า ใบ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าคุณได้ไพ่อะไรบ้างค่ะ ไพ่ทั้งหมด ยี่สิบห้า ใบนะคะ คุณได้ไพ่ Seven of Swords The High Priestess Eight of Pentacles Eight of Wands Four of Wands Wheel of Fortune Nine of Pentacles The Chariot Justice The Star Eight of Wands Page of Pentacles Page of Swords The Magician King of Swords Queen of Pentacles Three of Swords Two of Cups Two of Pentacles Queen of Cups Decision Windfall Get some rest New Exercise Program Healing from the Past ดวงความรักสำหรับสถานะคนโสด ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนโสดนะจ๊ะ ในเดือนสิงหาคม หัวใจของคุณเนี่ย คิดถึง ใครบางคน ที่เป็นสองกรณีนี้ กรณีแรกนะ คุณคิดถึง ใครที่เป็นพลังงานคนทางไกล อาจเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาต่างแดนต่างวัฒนธรรม หรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด หรือเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ คุณคิดถึงเขาอ่ะ อืม และก็ อีกพลังงานหนึ่งนะ คุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่ คุณได้แต่เก็บซ่อนแอบเขาไว้ในหัวใจ เขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่คุณไม่มีสิทธิ์เลยนะ ที่จะแสดงออกในความรู้สึกหรือชัดเจนในความสัมพันธ์ใดๆได้ The High Priestess เนี่ย มาคู่กับ Seven of Swords เจ็ดดาบ คุณน่ะ เจอกับคนที่ มีเล่ห์เหลี่ยม ไม่จริงจัง ไม่จริงใจ หรือคุณกำลังคิดถึงใครสักคนที่เขามีแฟนอยู่แล้ว หรือคุณกำลังคิดถึงใครสักคนที่เขาก็ไม่ได้มีแฟนน่ะ แต่เขาคุยเยอะ เขาเลือกแยะ อืม และคุณก็ ยังไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะเปิดเผยหัวใจได้ และ คนโสดนะจ๊ะ เดือนสิงหาคม พลังงานของ คนที่ เป็นความรักเก่า มาพัวพันด้วยนะ บางคนเนี่ย เป็นสถานะโสดแต่ว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมาแล้ว โสดตอนนี้แต่อดีตเนี่ยเคยมีคู่ เคยมีแฟน เคยมีคนรัก เคยมีสามีภรรยามาแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีจ้ะ โสดสนิท คุณน่ะจะคิดถึงเขานะ ในเดือนสิงหาคม คิดถึงมาก และคนที่คุณคิดถึงเนี่ย คุณรู้สึกว่า คุณคาดหวังคุณรอคอยนะ ที่จะให้โชคชะตานำพาให้เขากลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง หรือ นำพาให้ความห่างไกลเนี่ยสิ้นสุดยุติลง คุณจะได้พบเจอคนคนนี้ นอกจากความเหงาแล้วก็คิดถึงแล้ว ในเดือนสิงหาคมนะจ๊ะ คุณ จะได้มีโอกาสอย่างมาก ในการที่จะ คุยหรือคบหากับ ใครสักคนหนึ่งนะ ที่เป็นคนรักเก่าหรือเป็นคนที่คุณรู้จักในชีวิตอยู่แล้ว แต่สถานภาพ การคบหากันหรือการรู้สึกแบบคนรักเพิ่งเกิดขึ้น ไพ่หนึ่งเหรียญ จะมีคนมาเห็นคุณค่า มารู้สึกรัก มารู้สึกชอบ ได้เริ่มต้นการพูดคุย ได้เริ่มต้นทำความรู้จักเปิดหัวใจกันให้มากขึ้น คุณน่ะ คาดหวังนะ ว่าคุณจะได้เริ่มต้นคบหากับเขา คุณถูกใจคนคนนี้นะ ไพ่การเริ่มต้น พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณมีความสุขเนี่ยเกิดขึ้น คุณรู้สึกว่า เออ คนคนนี้ใช้ได้เลยนะ เป็นคนที่มั่นคง เป็นคนที่จะเข้ามาทำให้คุณน่ะ มีความสุข ไม่เหมือนใครบางคนเนี่ยที่เขาไม่จริงใจจริงจังเนี่ย คุยกับคุณน่ะเหมือนให้ความหวังแต่ว่าก็คุยกับคนอื่นไปด้วย อืม มีพลังงานคนแบบนี้อยู่ในชีวิตคุณ แต่คนที่จะมีอิทธิพลนะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คือผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้ที่เขาอยากจะเริ่มต้นคบหาศึกษาดูใจกับคุณ ด้วยความรู้สึกที่มั่นคง ด้วยการที่จะเริ่มต้นคุยกับคุณเพียงคนเดียว คุยทีละคน คบทีละคน อืม คนคนนี้นะคุณชอบเขานะ คุณมีใจให้เขา เขาเป็นเหมือนผู้หญิงหรือผู้ชายในฝัน ตรงสเปคทุกอย่างเลยนะ สูงยาวเขาดี สวย เพอร์เฟกต์ หน้าที่การงานดี การเงินดี หรือว่าไม่ว่าเขาจะเป็นอย่างไรนะนะ คุณพอใจ คุณชอบ ตรงสเปค ตรงหัวใจมากๆ แต่ว่าอดีตเนี่ยนะ ที่หากคุณน่ะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือในที่นี้หมายความว่าคุณเคยมีความรักแล้วเลิกลาตัดจบไปอะนะ แล้วคุณมาโสดอีกครั้ง ในอดีตที่คุณมีปัญหากับคนรักเนี่ย ในเรื่องของการเป็นคนขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง จุกจี้จุกจิก อืม และก็คนในอดีตของคุณเนี่ย ก็นิสัยเป็นเด็กเหมือนกัน ก็เลยทะเลาะกัน อยู่ด้วยกันไม่ได้ มีความไม่เข้าใจกันน่ะ นะ นิสัยเหมือนกันเกินไป เป็นเด็กทั้งคู่ เป็นคนที่มีอีโก้ทั้งคู่ พอทะเลาะกันก็ไม่มีใครง้อใคร ไม่มีใครรับผิด คุณก็ขี้หึงขี้หวงขี้ระแวง คนนี้ก็อารมณ์ร้อนมุทะลุนะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตัดจบแล้วก็เลิกลากันไป คุณคิดว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่เลยหรือเป็นพลังงานคนเก่านะที่กลับมาคบหากันใหม่ คุณอยากจะทำตัวใหม่ อยากจะทำให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายในฝันที่ดี คุณอยากจะปรับเปลี่ยนนิสัยนะ ในเรื่องความจู้จี้จุกจิก ขี้หึงขี้หวงหวาดระแวง หรือว่ามีคำพูดที่คอยจับผิดอะที่เป็นปัญหากันในอดีต คุณคิดแล้วก็ทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงเวลาที่ห่างไกลจากเขา คนคนนี้นะ ที่กลับเข้ามาติดต่อสื่อสารในชีวิตคุณเนี่ย ถ้าเป็นกรณีคนเก่า เคสเก่ากลับมาเนี่ย เขาอะรู้สึกมากๆเลยในวันที่ไม่มีคุณน่ะ ในวันที่เลิกลาตัดจบกันไป เขาจะปวดหัวใจมากในวันที่ไม่มีคุณนะ เขาคิดถึง เขารู้สึกแล้วว่า เออ จริงๆแล้วก็คุณนี่แหละ เป็นความรักที่ดี เป็นคู่แท้ที่ดีของเขา เขาอยากจะกลับเข้ามาติดต่อสื่อสาร อยากกลับเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เดือนสิงหาคมเนี่ยอาจมีการติดต่อสื่อสาร อาจมีการปลดบล็อกกัน หรืออาจจะมีการมาหาคุณแบบเซอร์ไพรส์ก็เป็นไปได้ แต่ณขณะเนี้ยนะ เขาคิดมากเลย สับสนลังเลใจ เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาจะกลับไปติดต่อสื่อสารกับคุณเนี่ย คุณจะอยากคุยกับเขาอยู่หรือเปล่า คุณจะยังคิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า The Magician เขาใช้สมองใช้ความคิดอย่างมากมายนะกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้เขาไม่ใช้ความรักเพียงอย่างเดียวนะ หากเขารักใครหรือมีหัวใจให้กับใครเนี่ย เขาจะใช้เรื่องเหตุและผลในความรักนั้นด้วยเสมอ ในเมื่อเขารู้แล้วว่า อดีตเนี่ย คุณกับเขาอ่ะมีปัญหาต่อกัน เรื่องนิสัยหรือว่าสิ่งที่เข้ากันไม่ได้ ถ้าเขาจะกลับมาติดต่อสื่อสารกันจริงๆในครั้งเนี้ย เขาก็อยากให้คุณน่ะได้รับความรักที่ดี มีแต่ความเข้าใจ มีแต่ความสุข เขาก็อยากให้สิ่งที่ดีกับคุณนะ ในอดีตที่คุณทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเนี่ย ถ้าเป็นกรณีคนเก่าเนี่ย เขาก็อยากจะเข้ามาทำให้คุณและเขาอ่ะปรับความเข้าใจให้เข้าใจกันมากขึ้น ยังอยากให้หัวใจให้ความรู้สึกที่มั่นคงมั่นใจกับคุณ แต่หากเป็นคนใหม่นะ พลังงานของคนใหม่ที่ยังไม่เคยรู้จักกัน คุณเนี่ย จะได้เจอกับ พ่อหนุ่มหรือหญิงสาวสักคนหนึ่งที่ ความสัมพันธ์ของคนเนี้ยจะเป็นไปได้ช้ามาก เดือนสิงหาคมเขายังไม่ทำอะไรหรอก แค่ คุยกับคุณมากขึ้นว่าชีวิตคุณเป็นยังไง ทำอะไรแบบไหน ยังไม่มีความสัมพันธ์อะไรที่จะรุดหน้าถึงการตัดสินใจที่จะเป็นแฟนกันได้นะ เพราะเขาเนี่ยยังสับสนลังเลใจอยู่เลยว่า คุณเป็นคนแบบไหน เขาอยากศึกษามากกว่านี้ เรียนรู้กันให้มากกว่านี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาสนใจคุณ เขาชอบพอคุณ เขาปิ๊งคุณเข้าแล้วแหละ เขาอยากจะทำความสัมพันธ์เนี่ยให้มันมั่นคงก้าวหน้าไปในอนาคตได้ พลังงานนะของ ถ้าเป็นคนใหม่ที่คุณยังไม่เคยนะ คบหากันมาก่อน คนคนนี้เขาเป็นคนที่ไว้ใจเชื่อใจได้นะ เขาเป็นคนไม่เจ้าชู้ ไม่วอกแวก มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคุณอยู่ เขาเนี่ยจะเรียนรู้ศึกษาดูใจคุณไปอย่างช้าๆ ใช้วันเวลานะคนคนนี้ และก็เขาอ่ะจะต้องใช้เหตุผลในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ decision ในการตัดสินใจ คุณน่ะจะได้สถานะเป็นแฟนเขาไม่ง่ายเลย ใช้เวลานานนะ หลายเดือนหรือบางคนเป็นปีเลย ศึกษาดูใจกันไปก่อน ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เข้ามาแบบ เร่งรีบเร่งรัด หรือเป็นความรักที่ฉาบฉวยมาเร็วไปเร็วนะ ไม่ใช่ และคนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่ Windfall ไพ่ใบเนี้ยคือความโชคดีของคุณนะ เพราะว่าเขาเป็นพลังงานของคู่แท้ที่ดี ไม่ใช่คู่กรรม หรือแม้แต่หากเป็นคนรักในอดีตที่ย้อนกลับมาติดต่อสื่อสาร พลังงานเขาได้เปลี่ยนไปแล้วนะ จากคู่กรรมเป็นคู่ที่ดี มีบุญศีลเสมอกัน คนคนเนี้ยเขาอยากกลับมาปรับปรุงแก้ไขแก้ตัวปรับความเข้าใจ ให้คุณกับเขาเนี่ยเข้ากันได้ดีมากขึ้น ให้คุณกับเขาเนี่ยเรื่องที่บาดหมางกันในอดีตมีความเข้าใจและเริ่มต้นกันใหม่ได้อย่างที่ไม่คลางแคลงใจต่อกัน เขาปรารถนานะ ให้คุณน่ะมีความสุขในการที่จะกลับมาติดต่อสื่อสาร หากเป็นกรณีที่เป็นคนรักเก่านะ วันเวลาที่คุณน่ะกับเขาเงียบหายไปอ่ะ คุณสองคนได้เรียนรู้แล้วนะว่า คุณสองคนยังคิดถึงกันอยู่เสมอ เป็นพลังงานของความรักที่ยังอยู่ในหัวใจคุณทั้งสองคนไม่เปลี่ยนแปลงเลย วันเวลาที่ยาวนานทำให้คุณและเขาเนี่ยเยียวยาหัวใจตัวเองจากเรื่องราวที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกันในอดีต เยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยบาดหมางกัน ช่วงเวลาที่ห่างหายไปเนี่ย คุณสองคนน่ะ พักผ่อนหย่อนใจ มีความสุข แล้วก็มีความทุกข์เครียดในสภาวะความสัมพันธ์ในอดีตอะน้อยลง New Exercise Program เนี่ยคนที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนใหม่นะ เขาจะรีเซ็ตโปรแกรมใหม่เข้าไปในนิสัยเขา ในการปฏิบัติตัวของเขา เขาเนี่ยจะไม่ทำนิสัยเป็นคนชวนทะเลาะแบบนี้อีกแล้ว จะไม่เป็นคนมุทะลุอารมณ์ร้อนเนี่ยทะเลนเนี่ยนะ เถียงกับคุณคอเป็นเอ็นเนี่ย เขากลับเข้ามาครั้งนี้ เขาคิดถึงคุณเนี่ย เดือนสิงหาคมเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาก และคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสอย่างมากนะ ในการที่จะ return กลับมาคบกัน ความสัมพันธ์ที่มุ่งหน้าไปใน step ต่อไป หรือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกว่าเดิม หรือความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้ได้แหละ ว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังมีหัวใจให้คุณ จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ทำให้คุณรู้ ทำให้คุณได้สัมผัสได้นะว่าคนคนนี้เขายังอยากกลับมาเริ่มต้นในชีวิตคุณเสมอ หรือหากเป็นพลังงานของคนใหม่นะ คนใหม่ๆคนเนี้ย เขาจะเข้ามาจริงจังกับคุณนะ ให้คุณรู้สึกได้เลยนะว่าเขาอยากเริ่มต้นคบหาคุณอย่างจริงจัง อยากเป็นความรู้สึกที่มั่นคง อยากเป็นความรู้สึกที่ชัดเจน มีความรักที่ดีให้กับคุณ อ่า เดือนสิงหาคมนี้นะจ๊ะ ก็อดีตเนี่ยที่เคยเหงาเดียวดายนะ กับเรื่องความรักที่ผิดหวังมา หรือเหงาเดียวดายกับการที่ไม่มีคนรักมาเป็นเวลานานมากแล้วนะจ๊ะ เดือนสิงหาคมนะ คุณจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาทำให้คุณน่ะ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำหัวใจนะ เช่นเช่นคุณถูกหวยถูกลอตเตอรี่เลย ความโชคดีนี้จะบังเกิดขึ้น คนคนนี้นะหากเป็นพลังงานคนเดิมที่กลับเข้ามาเนี่ยเขาจะเปลี่ยนแปลงนิสัย เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เป็นปัญหากันในอดีตนะที่เคยขัดข้องหมองใจกันเนี่ยให้เป็นความรักที่ดี หรือหากเป็นพลังงานคนใหม่ๆนะคุณจะเจอกับคนที่มีสภาวะอารมณ์อะที่หนักแน่นเป็นผู้นำ เขาอาจจะเชื่องช้านิดนึงนะในการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือการศึกษาดูใจกับคุณอาจต้องใช้เวลานาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเถิดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกว่าจะตัดสินใจนะ คุณน่ะควรที่จะใช้เวลา เพราะว่า Wheel of Fortune ออกมาเนี่ยทุกเหตุการณ์ที่พูดเนี่ยต้องใช้เวลาในทุก step ทุกขั้นตอนเลย จะไม่มีเลยนะที่กลับมาวันนี้คุยกันอ่าโอเคพรุ่งนี้เป็นแฟนกัน ไม่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้เลยนะ กับคนโสดในเดือนสิงหาคม ต้องใช้เวลาใช้เหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างในการตัดสินใจ กว่าจะได้เป็นแฟนหรือคบกันในความสัมพันธ์อย่างชัดเจน ก็อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะกับคนคนนี้อ่ะโอเคสำหรับดวงความรักสถานะคนโสดประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แม่หมอก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ แม่หมออวยพรให้คุณนะมีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ จะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ